อร่อย
อร่อยไหมพี่ ป่าแถบนี้เนี่ยใบไม้ไม่ดิ้นเลยพี่พี่เรานอนเนี่ย
ไม่ดี
ห่างจากโป่งดินโป่งไม่ไม่มากนะครับ นะประมาณ สามร้อยเมตรเราเป็นโป่งใหญ่มากคืนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆนะได้ยินเสียงเดินทั่วไปหมดเลยเสียงเดิน พี่จะลอง เสียงอะไรพี่ เฮ้ย เสียงอะไรพี่
ตัวเลยนะ
ได้ยินเสียงข้างบนเนี่ยพี่พี่พี่นู่นน่ะที่ผมส่องอะ เสียงเดินดังมากเลยอะเสียงลากเท้าเลยอะ ใครมาเลยก็ไหนใครก็
เวลาผ่านไปไวมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้
เวลา สองทุ่มแล้วนะครับ <sighs> ประกอบอาหารยังไม่เสร็จเลยนะนี่เรากำลัง ย่างหมูนะครับแต่ข้าวเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้เมนูของเราก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ไม่น่าจะได้ทำอะไรมากแล้วนะเพราะว่ามันดึกมากแล้วนะครับ
ใช่
เออเกือบจะสามทุ่มแล้วนะเราก็กินเท่านี้นะครับ ท่านวัดเป็นไงหิวยัง
หิวครับพี่
หิวข้าวแล้วใช่ไหม
หิวข้าว
<laughs> ค่อนข้างที่จะดึกเลยนะคืนนี้
หิวมากเลย
อืม
สองทุ่มแล้วนะยังไม่ได้กินอะไรเลยพี่ตะลง
ใช่ใช่ใช่ โหดูข้างๆนะมืดสนิทเลยนะครับ มืดมิดเลยมองอะไรไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีอะไรมาเดินใต้ห้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอน
แก๊กนะพี่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็พอได้ยินเสียงอยู่ อืม
ไม่รู้ตัวอะไรนะ
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเร่งมือดีกว่านะ เพื่อที่เราจะได้กินข้าวไวๆนะครับ
นี่เราจะไม่ลงจากห้างนะพี่ตะลง
อืมเราจะไม่ลงเพราะว่าอันตรายนะ ตอนที่ผมไปตัดไม้อะผมก็เจอเป็นตัวเป็นตนเลยอะ
เจออะไรพี่
คล้ายๆเป็นไก่ฟ้าหรือเปล่า
อ๋อ
อืมนกยุงหรือเปล่าเออเหมือนกับว่ามันไล่ไอ้เนี่ย
ตีกันใช่ไหม
ไล่ผสมพันธุ์กันอะ
อ๋อ
เออ ตัวผู้ก็ไล่แล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวเมียก็หนี
แย่งตัวเมียป่ะ
มากันแค่สองตัว
อืม
อืมผมเห็นแบบจ่าๆเลยอะแรกๆอะมันจะวิ่งมันจะวิ่งเข้าหาผมใช่ไหม
อืม ครับ
พอมันมองว่า ผมแปลกๆอะเขาก็เลยแบบหยุด
ชะงักใช่ไหมตกใจ
หยุดชะงักเออหยุดชะงักเหมือนกับว่าเขาไม่เคยเห็นคนอะนะเขาก็เลยไม่กลัวนะ
อืม อืม
พอมันเห็น ตัวเราแปลกๆมันก็เลยชะงักแล้วก็
หนีไป
อยู่นิ่งๆสักครู่หนึ่งแล้วก็หนีไป
อืม
อืมเขาก็คงจะคิดว่าเอ๊ะตัวอะไรวะ
ผมก็ว่าอยู่ตอนตัดไม้ได้ยินเสียงอะไรก็ก็ก็
<chuckles> เออ
กัดกัน
ใช่นั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ คู่นั้นแหละอืม
โอ้
เดี๋ยวเราเร่งมือกันดีกว่า
ครับ
เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ
อ่า
โอ้นี่นะครับพี่หมูย่างของเราเสร็จแล้วนะครับ บอกเลยว่ากว่าจะสุกนี่ก็ใช้เวลาโคตรข้างที่จะนานพอสมควรนะเพราะว่าเราใช้ไฟไฟอ่อนๆนะครับ
ใช่ครับ
เออไฟของเราไม่ค่อยแรงมากนะ แล้วก็เราก็ได้สุมไฟไว้แล้วนะครับสุมไฟใหม่นะเพื่อที่เราจะได้คลายหนาวแล้วก็
ผิงไฟ
ไล่สัตว์ป่าให้ออกห่างจากที่พักของเรานะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมดูบรรยากาศโดยรอบคือมืดมืดเลยนะครับ มืดสนิทมากๆในระหว่างที่เราอยู่บนห้างอ่ะ เราได้ยินเสียงเดินด้วยนะครับเสียงเดินกรุบกรับกรุบกรับ แล้วก็เสียงเขี่ยใบไม้อะไรแบบนี้นะ
ใช่
อืมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะครับแต่ว่าลึกๆผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่ามากกว่านะที่ ลงมาหากินอะไรแบบนั้นนะครับอืม เราจะไม่ลงจากห้างแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เราจะอยู่แต่บนห้างนะถ้าเราลงไปข้างล่างอ่ะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ
อ่า ใช่ครับ
ที่นี่เป็นจุดที่แบบว่ามีสัตว์ป่า ชุงเลยนะ
เพราะว่ามันใกล้แหล่งน้ำ
ค่อนข้าง ใช่ค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะ
ใช่
ตอนกลางวันผมยังเห็นเลยนะครับ ตอนกลางคืนผมว่า
ไม่เหลือ
น่าจะลงมาแน่ๆหมูหมูป่าอะไรแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมคงจะมีพอสมควรเลยล่ะ เราก็จะไม่ลงไปละต่อให้จะเกิดอะไรขึ้น จะมีใครอยู่ใต้ห้างหรือว่าจะมีอะไรมาเรียกเราจะไม่ลงไปนะครับ คนสมัยก่อนกลุ่มนายพรานที่เข้าป่าก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เออใช่มันเป็นความเชื่อนะของนายพรานหรือว่า
ความเชื่อใช่ไหม ครับ
คนที่เที่ยวป่านะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเรา กินข้าวกันดีกว่านะ
ครับหิวมาก
ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วหมูก็สุกแล้ว
สุดแล้วครับ ใช่ครับ
น้ำได้ตามสบาย น้ำเยอะ
อ่า
สุกแล้ว สุกแล้วจ้า
ไข่มาเลยก็เกิดนะเขาไข่แค่ไหน
แล้วแต่ แล้วแต่เลย ยังไงก็ได้ของ
จะมาทำยังไงก็ได้ง่ายๆใช่ไหม
อืม
จริงๆหรือว่าไม่ได้ลาวคำตกใจนะ
อืม
อ่า อันหัวหน้าตัว
อืมได้ เอาเดี๋ยวไป
ไม่อะ
อืม
มีออนไลน์มั้ง
นี่แหละ ความเยอะ
จะตรงมีเอ่อ เปิดอะไรนะ
มันนิ่งอยู่นะ
เปิดจะแจกใช่ไหม
มันนิ่งอยู่นิ่งอยู่
ไม่เหรอ
อ่ะ ใส่นิดนึง
เออมันอยู่ใกล้ไฟตั้งนานแล้วนะ
อืม
น่ากินไหมพี่
น่ากิน
น่ากินใช่ไหม
อืม อร่อย
อร่อยไหมพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเหมือนกินเลย
เดี๋ยวกันละกัน
แต่ฟองมันเล็กดีนะ
อืม ต้องไข่เออไข่นกว่ะ
อืม
แค่ เอาเยอะว่ะ อ่า ลมนิ่งมากนะพี่จะตรงนะ
อืม
นิ่งแบบนิ่งเลย
ลมนิ่งเลยอันตราย
อืม
อืม เราอยู่ใกล้อย่างนี้ด้วยไง
โป่งใช่ไหม
มิ้นโป่งอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ มันจะแปลกๆหน่อย
อืม อืม ไงพี่หมูอร่อยไหม
อืมอืม
อร่อยอ่ะ
รสชาติดี
รสชาติดีไหม
อืม
น้ำมันเยอะไปหน่อย
ติดมันนิดหน่อย
อืม วันนี้ ผมพี่สลมกินข้าวนะครับก็ไม่มีอะไรมากพี่พี่ มีหมูย่าง
อืม
มีไข่แล้วก็น้ำพริกนะครับนะ
ใช่
แค่นี้นะพี่สลมเนาะ
ใช่มีแค่นี้ แค่นี้ก็พอละ
นี่ให้ดูหมูย่างครับผม
หมูย่างอร่อยมาก
นี่เลย อร่อยไหมพี่สลม
อร่อยมาก
<laughs> อืม เนื้อติดมันครับผม
ใช่ โอมามิ
คืนนี้เนี่ยพี่ๆทำ แปลกอย่างหนึ่งคือลมนิ่งมาก
อืมไม่มีลมเลยสักแอะ
เนาะ ไม่มีลมเลยอะใบไม้คือแบบไม่ดิ้นเลยครับ
อืม ตั้งแต่เข้ามาแล้วแหละไม่มีลมเลย ตั้งแต่ตั้ง
คือ
ตั้งแต่ยังไม่มืดอะนะ
ปกติเราเข้าป่าทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยใบไม้มันต้องมีแบบขยับเขยื้อนบ้างนะ
ใช่
แต่ว่า ป่าแถบนี้เนี่ยใบไม้ไม่ดิ้นเลยพี่ๆ
ไม่ดิ้นเลย อันนี้เสียงอะไรวะ แต่ว่าเราไม่อยากจะทักนะแต่เราก็ยินแหละ เราไม่อยากจะทักอ่ะ
รีบกินแล้วก็รีบเข้านอนดีกว่าพี่สลม
อืมอืม
เนาะ แข็งไหมล่ะ
อืม อากาศร้อน
ขึ้นมาอยู่บนเปกับพี่สายลมแล้วครับ คืนนี้ผมกับพี่สายลมเนี่ยเราจะนอนเปกันครับผมนะพี่สายลมอยู่ด้านนี้นี่เลย
ครับ
อยู่ริมซ้ายมือผมนะครับ พี่สายลมกลัวตกไหมพี่
กลัว
กลัวใช่ไหม ง่วงแล้วใช่ไหม
นิดหน่อย
<laughs> อากาศเป็นไงบ้างครับหนาวอยู่นะพี่สายลมนะ
หนาวเย็น
อืมก็เดี๋ยวจะไปหยิบถุงนอนมานะครับเดี๋ยวจะนอนกันแล้วครับ ต้องบอกพี่ๆว่า เรานอนเนี่ย ห่างจากโป่งดินโป่งไม่ไม่มากนะครับ นะประมาณ สามร้อยเมตรนะครับอยู่ด้านหลังเราเป็นโป่งใหญ่มากที่ผมบอกพี่ๆไปนะครับ ก็ ไม่แน่ว่า คืนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆนะครับใน ขณะที่เรานอนไป นะครับเพราะว่าตอนที่ผมนั่งคุยกับพี่สลมเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเดินทั่วไปหมดเลยเสียงเดินชุบชับชุบชับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ อากาศเย็นที่พี่ควันออกปากเลย ก็เดี๋ยวจะ นอนกันแล้วนะครับนะ มีกองไฟด้านล่างน่าจะช่วยได้เยอะเลย เฮ้ย พี่จะลอง
อืมเฮ้ย ท่านนี่เสียงอะไรปะ
เสียงดังมากเสียงอะไรพี่ เฮ้ย พี่สายลม
เสียงมาจากข้างล่าง
เสียงอะไรพี่
มาจากข้างล่าง
ส่องดูดิพี่ตัวอะไรวะ
ไม่เห็นตัวผมมองไม่เห็นตัวเลยนะ
ได้ยินเสียงข้างบนเนี่ยพี่พี่พี่ นู่นนู่นน่ะที่ผมส่องอะ
มองไม่เห็นตัวนะ
เสียงเดินดังมากเลยอะเหมือนคล้ายว่า เสียงลากเท้าเลยอะ
อืม อืมอะไรนะ
เฮ้ย
ไม่เจอตัวนะ
อะไรวะ
ไม่เจอตัวนะแต่ว่าเสียงมันมา ให้ได้ยินอ่ะ เออ เออแปลกมากเลย
เฮ้ย เสียงอะไรพี่สนม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะพี่ๆได้ยินหรือเปล่านะ
เออ
แต่เราสองคนอ่ะได้ยินชัดมาก
เสียงชัดมาก
ใช่เสียงเสียงแบบว่าชัดมากเลยอ่ะ แล้วก็ที่แปลกใจคือมัน ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย ลมก็ไม่มี
แล้วเสียงมาจากไหนอะพี่
ลมก็ไม่มีสักแอะเลยเห็นปะ
ไม่มีลมเลยเสียงเดินมาจากไหนอะ
ได้ยินแต่เสียงนะแต่ว่าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยอะ
โอ้
แปลกมาก ถ้าจะว่าเป็นเสียงสัตว์ป่าก็ มันก็น่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวนะ
ไม้ตรงนั้นปะ
ไม่แน่ใจนะ
อืม
ผม
ถ้าอยู่แถวนี้เราต้องเห็นไม้ดิ้นดิ
ผมรู้สึกว่าปลายห้างนี้ก็มันก็ มีเสียงอยู่นะ
ไม่น่าจะมีอะไรนะพี่
เราไม่คิดมากดีกว่า
นอนเงียบๆดีกว่านะ
ใช่ใช่
โอเค เสียเหรอพี่
อยู่แล้ว
โอ้แดดเริ่มมาแล้วนะ
เออ
เย็นมากเลยเมื่อคืน
อืม
โอ้ล้างหน้าดีกว่า โอ้ เจ้าแล้วนะ
อืม
มาล้างหน้าดีกว่าพี่ อืม อืม ลงก่อนนะพี่นะ อืมอืม เฮ้ยเช็ดจุกกล้องเดี๋ยว ข้างหน้าดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับเช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะเมื่อคืน บอกเลยว่าโคตรหนาวเลยนะครับอยู่บนห้างนะ เออ แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกคือ ไม่มีลมพัดมาเลยนะครับสักเอหนึ่งก็ไม่มีนะตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนดึกๆและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีลมพัดมาสักแอเลยนะเป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับและเมื่อคืนไฟที่เราก่อไว้บนห้าง เตาทะลุนะครับ อืมอาจจะเกิดจากทรายนะทรายที่เราเอาไปถมอ่ะ มันเกิดความร้อนมากๆมันก็เลยทำให้ไหม้ได้นะครับเพราะว่าโดย ปกติแล้วเราจะใช้ดินนะแต่วันนี้เราใช้ทรายนะครับทรายจะอมความร้อนได้ดีกว่าดินนะก็เลยทำให้เตาไหม้หรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะท่านวัดอยู่นี่นะครับนี่
สวัสดีครับ
หนาวไหมท่านเมื่อคืน
หนาวมากๆเลยครับ เตาพังอีก โอ้โห เซ็งเลย
นอนสบายไหม
นอนสบายแต่หนาว หนาวไปหน่อย
อืม หนาวนะ
ใช่
อืม
เสียงเดินไม่ได้ยินแล้วนะหลังจากที่หลับไป
ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
เออ
มันไม่ได้เยอะไง
อืม
อืมก็เลยไม่ได้ลุกขึ้นมาถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกัน
ใช่
เออแล้วก็ไม่ได้ลุกขึ้นมา อัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เช้านี้ก็รู้สึกทึ่งมากๆเลยนะที่หลังจากที่เราเดินมาถึงนี่เพื่อที่จะล้างหน้านะ
ครับ
อยู่ดีๆเราก็เจอรอยเท้าสัตว์นะครับ มันอาจจะเป็นเก้งหรือว่ากวางหรือไม่ก็หมูป่า
หมูป่าอะไรเงี้ยอืม
ก็เป็นได้นะนี่
รอยเท้าใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก นี่นะครับโอ้ เห็นไหม มันเป็นรอยแบบว่า มันเป็นรอยเท้าแน่นอนครับมันเป็นจ้ำๆเป็นหลุมๆเนี่ย จ้ำๆเป็นหลุมๆแบบนี้เลยนะนี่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  น่าจะเป็นหมูป่า หรือไม่ก็กวางหรือไม่ก็เก้งนะ ไม่ได้มีแค่จุดนี้นะครับฝั่งนี้ก็มีนะ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่เหมือนกับว่าเขามาหาอาหารนะเห็นปะพี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม หาอาหารมาหาน้ำกินอะไรแบบนี้นะครับเห็นไหม อืมนี่นี่นี่มีร่องรอยของสัตว์ป่านะเห็นไหม สัตว์ป่าโคตรครั้งนี้จะชงนะครับ ผมเจอตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มต่อเติมห้างนะ ผมก็เจอเลยนะครับ ยิ่งยิ่งเมื่อคืนอ่ะ เสียงเดินอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่สัตว์ป่าหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ๆผมไม่เจอตัวเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะ เดี๋ยวเราล้างหน้ากันดีกว่านะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ไม่ใช่น้ำอ่ะ โอ้ยเย็น ตัวล่างมาดู ไม่ใช่น้ำเปล่าอ้วมอ่ะ
แค่นิดเดียว
อืม น้ำอะไร อ่าชื่น ไปกัน ไปกัน เดินเดินคุกเข่าอ่ะ เดือ
ฮะ
เดินคุกเข่าอ่ะ
อืม
อ่ะเดือ
เดินเดิน
อะไรตกพี่ นี่เหรอ
ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ล้างหน้าเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วนะครับ เริ่มสายแล้วนะ แดดออกแล้วนะครับ เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับแล้วนะ เมื่อคืนผมยัง สงสัยอยู่นะว่าเสียงอะไรนะ ซึ่งมาใกล้กับห้างมากๆเลยนะครับ แต่มองหาตัวเท่าไหร่ก็มองไม่เจอนะ ผมหาตัวไม่เจอเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะ
ครับ
เตาเมื่อคืน
ไหม้เลย
ไหม้เลยนะ พังนะ
พังเลย
ผุพังลงมาเลยนะครับ สาเหตุหลักๆที่ผมสันนิษฐานคือน่าจะน่าจะเกิดจากทรายนะ ทรายที่มันอมความร้อนไว้เยอะนะครับ เลยทำให้ไม้สดๆที่เรา
ครับ
ลองไว้อะแห้ง
อืมแห้งแล้วก็ไหม้
แล้วก็ ไหม้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ก่อไฟแบบว่าแป๊บเดียวนะ
ใช่ทั้งคืน
เราก่อทิ้งไว้ทั้งคืนนะ
ทั้งคืน
อืม มันก็เลยทรายเลยทรายก็เลย อมความร้อนไว้สูง แล้วก็ทำให้เตาไหม้นะครับ เตาที่ไหม้นะ นี่นี่นี่ โอ้นี่นะ
เป็นรูเลย
เป็นรูเลยนะครับ นะ คราวหลังก็ถ้าทำเตาผมว่าน่าจะ น่าจะต้องหาดินนะครับ ไม่ควรจะใช้ทรายนะ ครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับ โชคดีที่เราตื่นมาเจอก่อนนะ
ใช่
ไม่อย่างนั้นมันอาจจะไหม้ฝั่งนี้ด้วยนะ นี่นี่
อาจจะไหม้ทั้งหลังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้แห้งนะ โชคดีที่เราเห็นก่อนแล้วก็เราดับทันนะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นเราอาจจะซวยไปด้วยนะครับโอเคพี่ๆคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เราทั้งสองคนก็ขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายครับ